ดีๆหนึ่งสองสาม เฮ้ยเขิน ได้ ลองสองท่อน หนึ่งสองสาม โอเค เห็นสายน้ำนาทีที่มันไหล ไป เหมือนว่าเราเคยแหวกว่ายด้วยกัน ก่อนนั้น ใจที่คอยพักดี รักที่มีให้แก่กัน ช่างผูกพัน ผูกกันมานานแสนนาน เป็นเวรกรรม ปางก่อนที่ย้อนเข้ามา
เริ่มสองสามสี่
ให้น้ำตา
รอสักครู่นะครับซึ่งขณะนี้เรากำลังลงสายภาพนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วผมลงเลยนะครับผมลงเสร็จก็แสดงกันเลย
เราระลินแทบ จะสิ้นใจ ได้มาพบ
เพราะว่า
เพื่อลาจำพรากเราให้ห่างไกล
ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์นะครับ
บุญเราสร้าง มาน้อยไป ต้องจำใจ ลา ผ้ากาสา ที่พื้นเหลือที่จะห่มไว้
หยางอยู่ไหนหยาง ตีจริงแล้ว
อยากทำอย่างที่ตั้งใจ เลือกไปสู่แดนพระธรรม อยู่ที่ไหน น้องจง รับบุญที่พี่หนุนนำ
สำหรับวันนี้เป็นงานไหว้ครูนะครับ
ขอให้เวรกรรม
น้องจ๊ะนงพนี
น้องจง
มหาไทยหรือจ๊ะอาสยามนะครับ
สิ้น ไป
ก็ให้น้องดิโน่ไลกี้นั้นมาแสดงประจำงานนี้ขอกราบคุณจ๊ะ
สายน้ำโข ง ขอจงช่วยเป็นพยาน
เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ถ้าดวงไฟ
สำหรับช่วงนี้
ขึ้นจากน้ำสองดวงวันไหน
เราจะได้ฟังการบรรเลงเพลงโหมโรง จากทีมงานวันชัยรับศิลป์
นั่นคือรัก
ไผ่ปิ้นผู้บรรเลงนะครับ
ของเราจะรักกันไม่เสื่อมคลายเกิดชาติไหน ให้เราได้รักกันเหมือนเดิมโอเค
เราฟังได้ ณโอกาสนี้เลยนะครับ
จบพอดี